ผมจะมาทำการเพิ่มเซฟเกมในเกม Plants vs Zombie ภาค สอง นะครับ เป็นเซฟเกมแบบเซฟของครบทุกอย่างนะครับ มาที่ไฟล์ครับ ก็คือมาที่ดาวน์โหลด ไฟล์เนี้ยคุณไปหาเองเลยนะครับ ในเน็ตมีเยอะแยะนะครับ หาไฟล์ให้เจอก่อนแล้วก็ทีนี้ทำตามผมนะครับ ไฟล์นี้จะเป็นไฟล์ zip นะครับ ก็คือต้องแตกไฟล์ ผมจะทำให้ดู พอกดเข้าไปนี่นะครับ แยกออกทั้งหมดเนี่ยก็คือแตกไฟล์ใช่ไหมครับ แต่ของผมไม่ต้องแยกละ คือผมจะบอกให้คุณ Copy ไฟล์เนี้ย ให้คุณ Copy ไฟล์นี้นะ Copy มาวางไว้ ที่โทรศัพท์ นี่นะครับ มาที่โทรศัพท์ Android Android เสร็จปุ๊บก็ Data แต่ใน Data ของของผมมันเป็น Oppo Reno ใช่ไหมมันป้องกันการเข้าถึงไฟล์ ผมก็เลยกดดู แล้วก็เข้ามาที่ Android Data แล้วทีนี้เราก็วางไฟล์ที่ผม Copy มาเมื่อกี้ วางที่หน้านี้เลย มันก็จะทับกันเลยเป็น com ea ครับ เดี๋ยวหาก่อน นี่มันจะมาทับไฟล์นี้เลย โดยอัตโนมัติ พอมันทับไฟล์นี้ปุ๊บ เราก็มาเข้าเกม ออกก่อนออกก่อน